DITP Refresh Podcast ที่จะช่วยปรับมุมมองใหม่ ไขข้อข้องใจ ให้ผู้ส่งออกไทยก้าวไกลในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของ DITP Refresh Season 2 Podcast จากสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ EP นี้อยู่กับดิฉัน ชเอม จีรพัฒน์ ฤกษ์ปิยทรัพย์ นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเชมแล้วก็คุณผู้ฟัง ดิฉันฟ้าภาวินีธนีวุฒิผู้ปฏิบัติงานกรมค่ะ วันนี้เราสองคนรับหน้าที่นำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับโครงการไทยซีเล็คซึ่งจะมีทั้งหมด4 episode ด้วยกันค่ะ ก็อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ติดตามฟังซีรีส์นี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ รับรองได้ว่าเนื้อหาของไทยซีเล็คแต่ละ EP นั้นครอบคลุมครบทุกมิติเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณฟ้าคะ หลังจากสถานการณ์โควิดอะค่ะได้คลี่คลายลงไปบ้างแล้วเนี่ย ก็ทำให้การใช้ชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่อะค่ะ เริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติกันแล้วนะคะ
ใช่เลยค่ะ
หลายคนค่ะก็เริ่มคลายความวิตกกังวลในการที่จะออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านกันแล้ว ยิ่งบริษัทหลายแห่งอะค่ะก็ได้ยกเลิกนโยบาย work from home กันแล้ว ให้พนักงานเริ่มกลับไปทำงานที่ออฟฟิศกันตามเดิม
อืม
ก็จะยิ่งทำให้อัตราการเติบโตของการใช้บริการร้านอาหารนะคะเติบโตสูงมากขึ้นทำให้นับเป็นโอกาสที่ดีของธุรกิจร้านอาหารไทยทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
ถ้าพูดถึงความนิยมของร้านอาหารไทยในต่างประเทศเนี่ยต้องเรียกว่าได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะยืนยันได้จากข้อมูลเทรนด์ในการเลือกร้านอาหารของชาวอเมริกัน
อื มค่ะ
ที่สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณนิวยอร์กได้แชร์ข้อมูลไว้ว่า Google Trends ได้มีการวิเคราะห์ความนิยมของคำค้นหาใน Google นะคะพบว่าอาหารไทยเป็นอาหารยอดนิยมอันดับ 4 ของชาวอเมริกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
รองมาจากอาหารจีนอาหารเม็กซิกันแล้วก็อาหารอิตาเลียน
ฟังแบบนี้ก็น่าดีใจมากเลยนะคะ ยิ่งร้านอาหารไทยเนี่ยได้รับความนิยมมากแค่ไหนเราก็ต้องยิ่งรักษาระดับคุณภาพให้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มตอนแรกของซีรีส์นี้กันที่เรื่องราวของร้านอาหารที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คกันเลยดีกว่าค่ะ โดยเริ่มจากทำความรู้จักกันก่อนว่าไทยซีเล็คคืออะไรนะคะ ไทยซีเล็คก็คือตราสัญลักษณ์ที่กระทรวงพาณิชย์มอบให้กับร้านอาหารไทยทั้งในและต่างประเทศที่ได้รับคัดเลือกเพื่อการันตีว่าร้านนี้จำหน่ายอาหารไทยรสชาติไทยแท้ค่ะ ผ่านกระบวนการและขั้นตอนการปรุงอาหารด้วยส่วนผสมตามตำรับอาหารไทยค่ะ
อืม
โดยเริ่มแรกนะคะย้อนไปเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วค่ะ ร้านอาหารไทยในต่างประเทศส่วนใหญ่ค่ะก็จะดำเนินการโดยคนไทยที่ไปใช้ชีวิตในต่างประเทศค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนะคะในต่างประเทศก็ยังไม่มีวัตถุดิบอาหารไทยจำหน่ายแพร่หลายมากนักค่ะ อาหารไทยก็เลยถูกปรุงโดยใช้วัตถุดิบที่หาได้ในประเทศนั้นๆ แล้วก็ปรุงรสชาติตามที่ผู้บริโภคชาวต่างประเทศคุ้นเคยเป็นหลักค่ะ
ค่ะและเมื่อมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นนะคะก็จะทำให้อาหารไทยเนี่ยเป็นที่ต้องการในตลาดต่างประเทศมากขึ้นตามไปด้วย จึงทำให้มีนักลงทุนต่างชาติลงทุนเปิดร้านอาหารโดยอ้างว่าเป็นอาหารไทย แต่อาหารที่จำหน่ายกลับไม่มีรสชาติที่เป็นไทยแท้ค่ะ
ค่ะ
หรือบางแห่งถึงขั้นไม่มีความเป็นอาหารไทย ทั้งวิธีการปรุงแล้วก็การบริการเลย เรียกว่าแตกต่างจากการบริการในร้านอาหารไทยในประเทศไทยอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะ อาหารไทยที่ปรุงจำหน่ายในร้านอาหารไทยในต่างประเทศส่วนหนึ่งเนี่ยจึงไม่มีรสชาติที่มีความเป็นอาหารไทยเท่าที่ควร
ค่ะ
ยากที่นักท่องเที่ยวนะคะ จะหาร้านอาหารไทยที่มีรสชาติความเป็นอาหารไทยแท้ได้
ค่ะใช่ค่ะด้วยเหตุนี้นะคะรัฐบาลไทยอะค่ะก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP ของเราอะค่ะดำเนินการส่งเสริมร้านอาหารไทยในต่างประเทศค่ะซึ่งเราก็ได้สนับสนุนการพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมร้านอาหารไทยในต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะตั้งแต่ปีพศ
ค่ะ
2541 และต่อมาก็ได้มีการมอบตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คเพื่อรับรองร้านอาหารไทยในต่างประเทศค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับแนวคิดในการจัดทำตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คนะคะก็เพื่อรับรองมาตรฐานรสชาติและก็คุณภาพของร้านอาหารไทยโดยร้านอาหารที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยและได้รับตราสัญลักษณ์นี้ต้องผ่านการพิจารณาในหลายๆด้านนะคะตั้งแต่บนโต๊ะอาหารไปจนถึงก้นครัวกันเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งความรู้เกี่ยวกับอาหารไทยคุณสมบัติของเชฟการเลือกใช้วัตถุดิบอุปกรณ์การปรุงอาหารมาตรฐานการบริการความสะอาดและก็ยังรวมไปถึงบรรยากาศภายในร้านด้วยนะคะ
ค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะแบ่งประเภทของตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คสำหรับร้านอาหารไทยในต่างประเทศออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ประเภทแรกนะคะก็คือไทย Select Signature ค่ะ จะมอบให้กับร้านอาหารไทยที่ให้บริการอาหารไทยแท้คุณภาพยอดเยี่ยม มีการตกแต่งร้านสวยงาม และก็มีการบริการที่เป็นเลิศค่ะ
ค่ะ
ประเภทที่ 2 ก็คือไทย Select Classic ค่ะ จะมอบให้กับร้านอาหารไทยที่ให้บริการอาหารรสชาติตามมาตรฐานอาหารไทยค่ะ มีคุณภาพอาหารแล้วก็มีการให้บริการและการตกแต่งร้านอยู่ในระดับที่ดีค่ะ
ค่ะ
ประเภทที่ 3 ก็คือ Thai Select Casual ค่ะ เราจะมอบให้กับร้านอาหารไทยที่มีขนาดเล็ก มีความเรียบง่าย ให้ความรู้สึกสะดวกสบายในการใช้บริการค่ะ เช่น ร้านอาหารไทยในฟู้ดคอร์ทหรือจะเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดหรือร้านที่มีที่นั่งจำกัด หรือไม่มีที่นั่งหน้าร้านค่ะ รวมไปถึงร้านอาหารไทยที่มีเมนูไม่มาก แต่จะเป็นอาหารไทยที่มีรสชาติตามต้นตำรับไทยค่ะ
ค่ะ
หรือร้านที่ให้บริการอาหารไทยแนวสตรีทฟู้ดและก็ฟู้ดทรัคค่ะสำหรับร้านอาหารไทยในประเทศไทยนะคะ ซึ่งดำเนินการโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะเราก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือ
ค่ะ
Thai Select Signature Thai Select Classic แต่ประเภทสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Thai Select Unique ค่ะสำหรับมอบให้กับร้านอาหารไทยที่มีเมนูอันเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นค่ะ ได้แก่ร้านอาหารไทยภาคใต้ หรือจะเป็นร้านอาหารภาคเหนือ หรือร้านอาหารอีสานก็ได้ค่ะ แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่าตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คในแต่ละประเภทเนี่ยที่เรามอบให้อะค่ะ เราไม่ได้มอบให้เป็นการจัดอันดับของร้านอาหาร แต่เราจะมอบให้ตามลักษณะของร้านค่ะ
ค่ะฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วอย่างเนี้ยเราจะแยกประเภทของตราสัญลักษณ์ได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะเราก็สังเกตได้จากสีของสติกเกอร์ที่ติดอยู่ที่หน้าร้านซึ่งก็จะมีด้วยกัน4สีด้วยกัน 1. Thai Select Signature จะอยู่บนพื้นสีทอง Thai SELECT Classic จะอยู่บนพื้นสีแดง
อืมค่ะ
Thai SELECT Casual จะอยู่บนพื้นสีฟ้า และ Thai SELECT Unique ก็จะอยู่บนพื้นสีส้มค่ะ ซึ่งการจะได้มาของตราสัญลักษณ์แต่ละประเภทเนี่ยก็มีเกณฑ์ในการตัดสินอยู่ใช่ไหมคะคุณชเอม
ใช่ค่ะคุณฟ้าตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คเนี่ยกระทรวงพาณิชย์นะคะจะมอบให้กับร้านที่ปรุงอาหารรสชาติตามต้นตำรับอาหารไทยค่ะ
ค่ะ
โดยจะต้องใช้วัตถุดิบและเครื่องปรุงอาหารไทยมีการตกแต่งร้านที่บ่งบอกความเป็นไทยแต่ก็อยากจะย้ำให้คุณผู้ฟังได้ทราบอีกสักนิดนะคะว่าตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คของเราเนี่ยไม่ใช่การรับรองมาตรฐานสถานประกอบการนะคะแต่จะเป็นเพียงการบ่งชี้ว่าร้านอาหารนั้นๆเนี่ยให้บริการอาหารที่ผ่านการปรุงตามมาตรฐานของอาหารไทยค่ะโดยจะต้องใช้วัตถุดิบและเครื่องปรุงอาหารตามต้นตำรับอาหารไทยด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะในเรื่องของมาตรฐานสถานประกอบการนั้น เขาจะมีหน่วยงานของสาธารณสุขดำเนินการให้อยู่แล้วค่ะ เอ๊ะคุณชายเอมคะ แล้วถ้าเรามีร้านอาหารมากกว่าหนึ่งสาขาล่ะคะ ต้องยื่นขอยังไง
ค่ะสำหรับร้านที่มีมากกว่า1สาขานะคะก็จะต้องยื่นใบสมัครขอใช้หรือขอต่ออายุการใช้ตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คแยกแต่ละสาขาค่ะ
ค่ะ
โดยแต่ละร้านเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจสอบและให้คะแนนตามเกณฑ์ประเภทของร้านซึ่งอายุของการใช้งานตราสัญลักษณ์เนี่ยจะมีอายุ3ปีค่ะถ้าร้านอาหารจะต้องการขอต่ออายุก็จะต้องยื่นใบสมัครขอต่ออายุก่อนถึงวันหมดอายุ3เดือนค่ะ
ค่ะ แล้วร้านอาหารไทยในต่างประเทศที่มีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คล่ะคะ ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะคะจะต้องเป็นร้านอาหารไทยที่ปรุงแล้วก็ให้บริการอาหารไทยเป็นหลักกับลูกค้าค่ะแล้วก็จะต้องมีรายการอาหารไทยไม่น้อยกว่า 60% ของรายการอาหารทั้งหมดที่มีในร้านค่ะ
ค่ะ
และต้องเป็นร้านที่เปิดให้บริการมาแล้วไม่น้อยกว่า6เดือนนะคะนอกจากนี้ยังต้องมีเชฟที่เป็นคนไทยค่ะหรือถ้าเชฟไม่ใช่คนไทยเชฟก็จะต้องมีประสบการณ์ในการทำอาหารไทยหรือมีใบรับรองผ่านการฝึกอบรมการทำอาหารไทยเป็นเครื่องการันตีค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าร้านอาหารที่สนใจอยากจะสมัครขอเข้ารับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คล่ะคะ สามารถสมัครผ่านช่องทางไหนได้บ้าง
ค่ะสำหรับร้านอาหารไทยในต่างประเทศนะคะที่สนใจสมัครขอใช้ตราสัญลักษณ์หรือขอต่ออายุการใช้ตราสัญลักษณ์นะคะสามารถแจ้งความประสงค์มาได้ที่อีเมล thaiselect.ditp@gmail.com ค่ะหรือสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศหรือที่เราเรียกว่าสคต.ในพื้นที่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนร้านอาหารไทยในประเทศไทยนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากองธุรกิจบริการส่วนส่งเสริมธุรกิจบริการหรือโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 02 547 5954 หรือทางอีเมลก็ได้ค่ะที่อีเมล thaiselectdbd@gmail.com ค่ะ
ค่ะ
โดยในขั้นตอนการคัดเลือกนะคะก็จะมีกรรมการหรือผู้แทนที่กรมมอบหมายค่ะก็จะเข้าไปตรวจสอบร้านอาหารจะไปชิมอาหารจะให้คะแนนร้าน ตามหลักเกณฑ์คู่มือการตรวจให้คะแนนที่กำหนดค่ะ แล้วก็จะประเมินค่ะว่าจะมอบตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คประเภทใดให้กับร้านอาหารนั้นๆค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนร้านอาหารที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กำหนดเนี่ยสมัครเข้ามาขอใช้ตราสัญลักษณ์กันเยอะๆนะคะ เพราะร้านอาหารที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คจะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีกหลายอย่างเลยค่ะ เช่น ได้รับการประชาสัมพันธ์ในสื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับของกรม
อืมใช่ค่ะ
ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่กรมจัดขึ้น รวมถึงได้รับการประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์ www.thaiselect.com และ Mobile Application Thai Select หรือในกรณีที่เป็นร้านอาหารในต่างประเทศ ก็จะได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการตลาด
ค่ะ
และกิจกรรมประชาสัมพันธ์ของสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศด้วยค่ะ
อืมค่ะก็สิทธิประโยชน์มากมายขนาดนี้นะคะก็ไม่อยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านพลาดกันเลยล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับไทยซีเล็คยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามได้ที่พอดแคสต์ DITP Refresh ได้ใน EP ต่อไปค่ะทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ค่ะฟังจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
หรือถ้าต้องการข้อมูลการค้าอื่นๆเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.ditp.go.th หรือโทรสอบถามสายด่วน 1169 ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมการค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.ditp.go.th หรือสายด่วน 1169